สวัสดีค่ะเด็กๆ ครั้งนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของ อ่าเรื่องของลำดับเลขคณิตที่จะต่อยอดในครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือในเมื่อวานนี้เนาะ สำหรับห้องที่เรียนเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวต่อไปเป็นครั้งที่สี่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือในส่วนของโจทย์ปัญหานะครูจะเอาให้อ่ามันจบในเรื่องของลำดับเลขคณิตเลยนะคะ ก็คือในครั้งที่สี่ที่ผ่านมานะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องการหาจำนวนนะคะ ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ หรือว่าจำนวน ที่อยู่ระหว่าง เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ว่ามันมีทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ แล้วก็ให้การบ้านข้อที่สามไปหนึ่งข้อนะคะ ใครที่ยังทำไม่เสร็จก็ให้ตามงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะขึ้นตัวนี้นะคะ ในส่วนของโจทย์ปัญหานะคะ ว่าเราจะมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหา แล้วเราเขียนออกมาเป็นสมการของเรื่องลำดับเลขคณิตยังไงได้บ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ ข้อที่สี่นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะ วันชัยกู้เงินจากสหกรณ์มาจำนวนหนึ่งอ่า วันชัยกู้เงินจากสหกรณ์มาจำนวนหนึ่งโดยชำระคืนเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาท อ่านโจทย์ไปก่อนเนาะ อ่านให้จบตั้งแต่บรรทัดแรกถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะ และในเดือนถัดไป วันชัยต้องจ่ายเพิ่มขึ้นทุกเดือน เดือนละห้าสิบบาท หลังจากชำระเงินกู้หมดแล้ว พบว่าวันชัยชำระในเดือนสุดท้าย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จงหาว่าวันชัยชำระ เงินกู้สหกรณ์เป็นระยะเวลากี่เดือน อ่ะ เราก็จะมาวิเคราะห์โจทย์กันค่ะว่า โจทย์แบบเนี้ยเป็นในเรื่องของลำดับเลขคณิต เพราะมันมีการเพิ่มขึ้น ทุกเดือนเท่าเท่ากัน เห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นทุกเดือนเท่าเท่ากัน เดือนละห้าสิบบาท ถูกไหม อ่า เดือนละห้าสิบบาท แสดงว่ายอดเงินที่เพิ่มขึ้นเนี้ยคือค่าอะไรคะ ผลต่างร่วมหรือว่าค่า D นั่นเองนะคะ ค่า D อ่า ค่า D ของเราจะเท่ากับห้าสิบ เราก็เขียนไว้ก่อน อ่ะ ย้อนกลับไปข้างบนค่ะ เขาบอกว่าวันชัยเนี่ยชำระเงิน ชำระคืนเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาท แสดงว่าเดือนแรกที่วันชัยชำระก็ต้องชำระที่แปดร้อยห้าสิบบาท แสดงว่า เอ หนึ่ง คือแปดร้อยห้าสิบ เห็นไหม ก็จะมาวิเคราะห์โจทย์ เห็นปะ ในเดือนถัดไปจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนละห้าสิบบาท แสดงว่าห้าสิบบาทเท่ากับผลต่างร่วมที่เพิ่มขึ้นเท่าๆกันตลอดทั้งลำดับ หลังจากชำระเงินกู้แล้วพบว่าวันชัยชำระเป็นเดือนสุดท้าย พจน์สุดท้ายนั่นเองค่ะ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ครูไปเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มาจากไหนอะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยก็คือพจน์สุดท้าย ซึ่งพจน์สุดท้ายก็คือ เอ เอ็น จะได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถามว่าวันชัยชำระเงินกู้สหกรณ์เนี่ยเป็นระยะเวลากี่เดือน ก็คือถามหาค่า n นั่นเอง เห็นไหมคะ ก็คือถามหาค่า n ว่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เราก็จะมาทำนะคะ วิธีทำก็คือเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อน เอ หนึ่ง เท่ากับ อ่ะ เราก็บอกว่าโจทย์กำหนด อ่ะ โจทย์กำหนด เอ หนึ่ง เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ เราก็มาเขียนไว้ก่อน อ่า ค่า d ผลต่างร่วมเท่ากับ ห้าสิบ โพสต์สุดท้ายคือ เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่า แล้วเราก็จะหาค่า n ว่าเท่ากับเท่าไหร่ จากลำดับตัวนี้เป็นลำดับเลขคณิต ถูกไหมคะ เป็นลำดับเลขคณิต เพราะมีการเพิ่มขึ้นด้วยค่า d หรือว่าผลต่างร่วมที่เท่าเท่ากันเท่ากับ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สูตรผล อ่า สูตรลำดับเลขคณิตก็จะเป็น เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย d อ่า คูณด้วย d บางคนอาจจะไม่คุ้นชินกับการที่ครูใส่วงเล็บสองอัน อ่ะ เขียนให้สวยๆนิดนึง ปุ๊บ อ่ะ โอเค เราก็จะแทนค่าลงไป แทน เอ เอ็น ด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แทน เอ หนึ่ง ด้วย แปดร้อยห้าสิบ บวกด้วย n กำลังจะหาค่า n ก็เก็บ n ไว้ก่อน คูณด้วย d d คือ ห้าสิบ นี่ หนูก็คำนวณค่าเพื่อหาค่า n ตรงนี้ก็กระจายเหมือนเดิม เหมือนข้อที่ผ่านมาในเมื่อวานนี้นะคะ หรือว่าในตัวอย่างที่หนึ่งถึงตัวอย่างที่สามนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ บวกด้วย ห้าสิบ n ลบด้วย ห้าสิบ เห็นไหมกระจายเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า ห้าสิบ n เท่ากับอะไรเอ่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ย้าย แปดร้อยห้าสิบ ไปลบ ถูกไหมคะ แล้วก็ย้าย ห้าสิบ ไปบวก อ่า หนูก็จะได้ตรงนี้ออกมา หนูก็จะได้ว่า n ตัวนี้ ห้าสิบ ตัวนี้ที่คูณอยู่ หนูก็ย้ายมันมาหารนะ ก็คือคำนวณตัวไหนก่อน คำนวณตัวนี้เราก็ย้าย ห้าสิบ ตรงนี้มาหาร ใช่ไหมคะ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลบ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ลบไปด้วย เอ่ย บวกมาด้วย ห้าสิบ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ มันก็จะเท่ากับเก้าร้อยใช่ไหมคะอ่าซึ่งเก้าร้อยตัวนี้ย้ายห้าสิบมาหารแสดงว่า n จะเท่ากับเท่าไหร่คะสิบแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นแสดงว่าวันชัยเนี่ยค่ะดังนั้นวันชัยวันชัยชำระเงินกู้เป็นระยะเวลาเราก็ย้อนคำถามนะคะชำระเป็นระยะเวลาสั้นๆก็ได้นะคะเป็นระยะระยะเวลาสิบแปดหน่วยเป็นอะไรคะเดือนนั่นเองนี่ก็คือจำนวนสิ่งที่โจทย์เขาต้องการหานะคะอ่ะพอจะทำได้ไหมคะถ้าใครทำได้ให้ทำตัวอย่างที่ห้าในห้องเรียนนะคะทำตัวอย่างที่ห้าในห้องเรียนถ้าใครเสร็จแล้วก็เดี๋ยวโพสต์ส่งใต้คอมเมนต์ที่ครูจะโพสต์งานนี้ให้นะคะอ่ะก็ข้อห้านะคะอ่ะข้อห้าเดี๋ยวมาวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันแล้วเดี๋ยวให้ทำนะคะทำภายในห้องเรียนเลยนะคะทั้งออนไลน์และออนไซต์นะคะแล้วก็ส่งงานใต้คอมเมนต์ภายใน Facebook Group นะคะอ่ะข้อห้ามาวิเคราะห์โจทย์ก่อนจะได้ไปทำได้ก้องภพเริ่มต้นทำงานที่บริษัทอักษรได้รับเงินเดือนเดือนแรกอ่าเห็นไหมได้รับเงินเดือนเดือนแรกคำว่าเดือนแรกปุ๊บนักเรียนต้องรู้ทันทีว่าตัวนี้เลยค่ะ เอ หนึ่ง เท่ากับอะไรเอ่ยเดือนแรกก็คือพจน์ที่หนึ่งนั่นแหละก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหมคะอ่าเดือนแรกก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนูก็เขียน เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ละและได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนเออเห็นไหมเอ้ยขอโทษเพิ่มขึ้นทุกปีเห็นไหมคะทุกปีปีละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถูกไหมปีละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะและอ่าอยากทราบว่าถ้าก้องภพเนี่ยจะต้องทำงานกี่ปีถึงจะมีเงินเดือน สองพัน เอ้ยขอโทษ สองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยนะคะนักเรียนก็ดูว่าค่า D ของเราเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะอ่าแล้วก็เงินเดือนโพสต์สุดท้ายนะคะก็คือ เอ เอ็น ต้องเท่ากับอะไรคะ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยหนูก็ได้ตัวแปรทั้งหมดแล้วหนูก็หาอะไรเอ่ยอยากทราบว่าจะต้องทำงานทั้งหมดกี่ปีก็คือถามหาค่าอะไรคะหาค่า n นั่นแหละว่าจะต้องทำงานกี่ปีถึงจะได้เงินเดือน สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะก็ให้วิเคราะห์โจทย์ออกมาแล้วก็คำนวณหาค่า n นะคะเป็นการบ้านนะข้อนี้นะคะอ่ะให้ฝึกทำนะคะภายในห้องเรียนนะคะเสร็จแล้วก็ส่งงานใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะพอจะได้ไหมทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะว่าหน่วยตัวเนี้ย อ่า หนูก็กำหนดไว้ก่อนนะคะ หนูก็เขียนไว้ปุ๊บปุ๊บ หนูก็ลองทำแล้วก็ส่งงานได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ให้ทักถามครูผ่านทางแชทไลน์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ